สวัสดีครับทากะครับทากะโมโหนะเสียใจด้วยเสียได้ด้วยทำไมคนไทยไม่อยู่ Kyoto ญี่ปุ่นตอนนี้นะ ใบไม้แดงสวยขนาดนี้ทากะจะให้ดูนะ ดู สีส้มส้มสีแดงแดงที่ Kyoto ญี่ปุ่นสวยแล้ว ใช่ไหมครับ ทากะรู้นะ ทำไมคนไทยที่ญี่ปุ่นหายไปเพราะว่าโควิด -19 ใช่ไหมครับตอนนี้ โควิด -19 โมโหโควิด -19 ทำให้ เราอยู่ที่ญี่ปุ่นไม่ได้ปกติก็คนไทยอยู่ที่นี่เรียกว่าให้ทากะแบบรู้จักนะชอบครับถ่ายรูปด้วยกันได้ไหมครับแบบนี้ใช่ไหมตอนนี้มีปัญหาว่าโควิด -19 กับ ทากะพูดไม่ชัดไม่เป็นไรครับใส่คำข้างล่างให้ช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นใบไม้แดงสวยครับ จะเป็นฤดูหนาวแล้วใบไม้แดงสวย ก็เลยตั้งแต่พรุ่งนี้ ทากะพาไปทุกคนใน Kyoto ที่ใบไม้แดงสวยๆ เช่นวัดหรือว่าศาลเจ้าใน Kyoto หมดเลยครับก็เลยกรุณาเช็คคลิปครับแล้วก็โควิดหายไปปีหน้า มาญี่ปุ่นดูฤดูใบไม้แดงด้วยครับ กรุณามา Kyoto นะอย่าไปโตเกียวหรือว่าฮอกไกโดฮิโรชิมาอะไรก็ไม่รู้ครับ โอเคนะถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ Omiyage JAPAN ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ